เฉพาะนางเอกสาวสวยสายบุญคนนี้ค่ะเบลล่าราณีนะคะที่ได้ไปร่วมงานกฐินพระราชทานที่จังหวัดสกลนครคุณผู้ชม
โอ้โฮยิ่งใหญ่มากขึ้นภาพอยู่
อืม
ตามไปดูหน่อย
สวยงาม
สวยออร่ามากๆจริงๆคุณผู้ชมคือเมื่อวานนี้ค่ะที่วัดพระธาตุเชิงชุมวรวิหารที่จังหวัดสกลนครค่ะ
อืม งานใหญ่
นางเอกสุดฮอตสายเลือดอีสานน้องเบลล่าราณีค่ะเดินทางไปร่วมงานกฐินพระราชทานพร้อมกับคุณแม่ผู้จัดการส่วนตัวนะคะและก็ผู้จัดละครชื่อดังพี่หน่องอรุโนชาค่ะในช่วงบ่ายทางวัดก็มีการทำพิธีบวงสรวงแล้วก็อัญเชิญปลียอดทองคำขึ้นประดิษฐานบนยอดพระธาตุคุณผู้ชมโดยตัวของเบลล่าเองนี้นะคะได้ร่วมถวายทองคำหนักกว่าหนึ่งร้อยสามบาทคุณผู้ชม
ฟังไม่ผิดเนาะ
เพื่อหุ้มปลียอดพระธาตุเชิงชุมนั่นเองค่ะท่ามกลางประชาชนที่เดินทางมาร่วมงานบุญเป็นประจำปีนี้ก็จำนวน
หนึ่งร้อยสามบาท อืม
อืม
มากๆอยู่แล้วนะคะแล้วก็
ค่ะ
มาดูน้องเบลล่าด้วยนะคะมาร่วมอนุโมทนาบุญกันด้วยค่ะแล้วก็ต้องบอกเลยว่าเบลล่านี่นะคะมีความผูกพันกับที่วัดพระธาตุเชิงชุมที่จังหวัดสกลนครเนี่ยจริงๆนะคุณผู้ชม
ร่วมบุญ ค่ะ
เพราะว่าเมื่อปลายปีที่แล้วเนี่ยเธอก็ได้มาร่วมรำบวงสรวงพระธาตุด้วยค่ะแต่งกายด้วยชุดชนเผ่าภูไทยเนี่ยเนี่ย
นี่ไง
อื
ปีที่แล้วเลย
ม
สวยงามอ่อนช้อยมากค่ะเป็นที่ตรึงตาตรึงใจของพี่น้องชาวสกลมากๆค่ะ
อืมค่ะ
อนุโมทนาบุญกับเบลล่าแล้วก็ผู้ร่วมทำบุญทุกๆคนในครั้งนี้ด้วยนะค
เออ
เขาบอกไว้
ะ
ไว้แบบนี้นะคะว่า พระธาตุเชิงชุมเป็นความเชื่อคุณผู้ชม
อืม
เวลาเราทำบุญพระธาตุมันอยู่สูงสุดใช่ไหมคะ
ค่ะ
อืม
สูงสุดเนี่ยจะทำให้ อันนี้เป็นความเชื่อ ส่งให้เรามีชื่อเสียงแบบอยู่จุด
อ่
อ๋อ
สุดยอดนะคะเหมือน
าโด่งดังยิ่งยิ่งขึ้นไป
ใช่ เหมือนน้องเบลล่าแบบนี้เนี่ยแหละค่ะ
ค่ะ
ก็อนุโมทนาบุญด้วยค่ะคุณผู้ชม
อืม